ควันหลงศึกดวลกำปั้นมวยสากลสมัครเล่นหญิงรุ่น 66 กิโลกรัมหญิงรอบ 16 คนสุดท้าย ในมหกรรมกีฬาโอลิมปิก 2024 ที่กรุงปารีสเมื่อวานนี้ ระหว่างอิมาเน่เคลิฟ นักชกแอลจีเรียซึ่งไม่ผ่านการตรวจเพศ ซึ่งเอาชนะแองเจล่าคารินีนักชกหญิงแท้จากอิตาลีไปอย่างรวดเร็ว เพียงแค่ 46 วินาที เนื่องจากนักชกสาวชาวอิตาลีขอยอมแพ้ไปอย่างหัวใจแตกสลาย เพราะสู้ไม่ไหว เจ็บปวดอย่างหนักที่จมูก จากพลังหมัดของอิมาเน่ที่ชกเข้าเต็มหน้าก่อนจะคุกเข่าร้องไห้กลางสังเวียน พร้อมปฏิเสธจะจับมือกับคู่ต่อสู้ ซึ่งไฟต์ดังกล่าวได้เกิดกระแสดราม่าไปทั่วโลก ต่างรุมวิจารณ์อิมาเน่และคณะกรรมการโอลิมปิกสากลหรือ IOC ถึงความเหมาะสม ที่อนุญาตให้อิมาเน่สามารถเข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ได้ ทั้งที่ก่อนหน้านี้อิมาเน่เคยถูกสมาคมมวยสากลนานาชาติหรือ IBA ตัดสิทธิ์ร่วมการแข่งขันมวยสากลสมัครเล่นหญิงชิงแชมป์โลกที่อินเดียมาแล้ว เนื่องจากไม่ผ่านการตรวจเพศแต่ IOC ที่รับผิดชอบดูแลการแข่งขันมวยสากลสมัครเล่นเองในศึกโอลิมปิกครั้งนี้โดยปารีสบ็อกซิ่งยูนิคกลับอนุญาตให้อิมาเน่แข่งขันได้เพราะไม่มีมาตรการการตรวจเพศยึดเพศตามหนังสือเดินทางแทนทั้งนี้หนึ่งในคนดังของโลกที่ออกมาแสดงความเห็นในไฟต์นี้ก็คือ JK Rowling นักเขียนนิยายระดับโลกแฮร์รี่พอตเตอร์และมีจุดยืนต่อต้านคนข้ามเพศซึ่งทวีตข้อความผ่าน X ว่ามวยหญิงวัยรุ่นที่ถูกพรากทุกสิ่งที่เธอได้ฝึกฝนและทุ่มเทมาเพียงเพราะคุณยอมให้นักมวยผู้ชายขึ้นสังเวียนสู้กับเธอจะมีภาพไหนที่สรุปถึงการเคลื่อนไหวเพื่อสิทธิเพศเท่าเทียมของเราได้ดีกว่านี้ไหมรอยยิ้มเยาะเย้ยของผู้ชายที่รู้ว่าเขาได้รับความคุ้มครองโดยสถาบันกีฬาที่เกลียดชังผู้หญิงซึ่งเพลิดเพลินกับความทุกข์ทรมานของผู้หญิงที่เขาเพิ่งต่อยเธอที่ศีรษะและความทะเยอทะยานในชีวิตของเธอที่เขาเพิ่งทำลายไปขณะที่ #Olympic Games ก็มีผู้ใช้ทวิตเตอร์เข้ามาแสดงความเห็นกันจำนวนมากไม่ว่าจะเป็นการขโมยความฝันจากนักชกชาวอิตาลี IOC อัปยศบางคนประชดประชันว่าผู้ชายสู้กับผู้หญิงด้านความเห็นชาวเน็ตไทยได้วิจารณ์อย่างดุเดือดไม่แพ้กันเช่นดูจากรูปร่างหน้าตาก็รู้แล้วว่าเป็นผู้ชายแรงผู้หญิงจะไปสู้แรงผู้ชายได้ยังไงน่าสงสารน้องผู้หญิงมากๆเลย เป็นโอลิมปิกที่อัปยศที่สุดเท่าที่เคยมีมา เอาผู้ชายมาต่อยกับผู้หญิงคิดได้ไงโคตรน่ารังเกียจเลยแย่มาก กีฬาต้องชัดเจนมีแค่ชายกับหญิงเท่านั้นอย่าบ้าความเท่าเทียม
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ